นี่ต่ออยู่ โอ้ยมาอยู่ในข้าวเดียวด่วน
โอ้งามเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับทองเบสทับถนนครับผม
สวัสดีครับผมพี่น้อง
ๆนี่ก็เป็น
มาเบิ่งรถ
รถคันใหม่
ใช้ใต้ที่
ใหม่ครับรถคันใหม่
รถใหม่รถแห่คันใหม่ครับ
ปวดใต้ที่
รถกองยาวครับพี่น้อง สิได้ช่างเอกนี่แหละครับมาจูนถ่า เอาให้มันแล้วเลยนะปะ
ครับ ครับ
ใส่เครื่อง ถามตำรวจใส่เครื่อง
เอกสาวครับ
ครับตู้เบสกี่นิ้วครับ
เพิ่นบอกกูว่า
ตัวนี้
ต่อ
จะเป็น 18 แฝดครับ 18 นิ้ว
นี่ละเครื่องใส่เพิ่นว่า แต่ทีนี้แมวได้มัน
18 นิ้วแฝดครับผม
ค่อยไปหรอก
ดอกแฝดครับตู้กลางก็จะเป็นนี่ครับนี่ไม่ได้ครับตู้กลาง
โอ้ย น่าจะดีกว่า
ถ้าชมตู้กลางครับตู้กลาง จะเป็นค่ายของ SC Sound ครับ SC Sound นี่ครับของรถแห่พินทองเบียดครับนี่ครับข้างใน ดอกจะเป็นดอกของ Soundtech 16 โอห์มครับแบบ 750P Audio ครับ นี่ครับรถอยู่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 
แม่
ป๋าเพียวใส่พวงมาลัยในป๋าเพียว
อะไรครับ
พวงมาลัยครับผม
ครับพวงมาลัย
พวงมาลัยครับ
คนละอย่าง
พวง
คนละพวก
นี่ครับ จะเป็นรถพินครับสามารถดำได้ครับดำได้
นี่การ
นี่ ครับติดตามตอนต่อไปครับผมตัวนี้จะเป็นตู้ใส่เสียงกลางครับสำหรับ ตู้เสียงกลางห้อน
พันเดียวมันบ่
กองยากครับ
ได้พันแค่เดียวเลยมั้ง ล็อกกันเดียวบ่ ผมจะกินในหัวนะครับไปได้ไม่ได้
ใช้หลับไปคือสวยๆ
ที่เป็นขั้นแรกของอุบลเลยเลย
มันสิยากแน่ละถอน
ครับ ของอุบลดีๆครับ เร็วๆนี้ครับพบกันแน่นอนกับรถแห่พ่อทองใสครับท่านทับถนนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
แม่นว่าเอก
ครับผม
ท่านเฮ็ดแปดกันเนี่ยรับงานเวทีได้เลยเนี่ย
ได้เลย แมนได้เลย
รับงานเวทีได้เลย
เอาไปจอดฟูเลยวะ
จอดตู้ลงเวทีหน่อยไว้
กลางหลังๆก่อนหน่อยเองเนาะ กลางหลังๆก่อนแล้วก็เบียดใส่
ครับ เครื่องปั่นไฟจะเป็น5.5ของ ดีเซลครับเครื่องดีเซลครับดีเซล 5.5 ครับ สบายครับสบายสบาย นี่ใส่ของ XR ครับ XR 12คอร์สเป็นระบบของ เป็น FIR ครับ FIR ระบบเสียง ของรถแห่ครับ แอมใส่2แผ่นครับ มีคิว 6,500ครับ6 5รุ่น6 500 650ครับ สวยครับสวยงานสวย งาน เป็นรถอยู่ครับรถอยู่รถอยู่ รถอยู่ครับระบบพวงมาลัย ครับระบบพวงมาลัยครับ นี่ครับคนอยู่ อาศัยคนอยู่ครับ สามารถรับงานน้ำเขาน้ำโบสถ์โบสถ์ได้ครับเขาโบสถ์เขาโบสถ์ได้ครับอ้อมโบสถ์ครับอ้อมโบสถ์ อ้อมโบสถ์ครับ งานแรกของทองเบสวันที่26ครับ
บวชให้ระเบ้าพอดี
บวชนาบ่าว <laughs> ทองเบสบวชให้นาบ่าวครับนี่ครับ
ถ้าบ่ว่างานผู้สาวก็บ่เฮ็ดเด้อ
ครับงานเนียนครับงานเนียน
บ่ว่าใจ
รถแห่ของทองเบสครับรถแห่ครับ คันนี้ลงทุนเบิด3 ล้านครับ3 ล้าน
300,000
<laughs> เบิด3 ล้าน
ปกตินะมันเป็น
โอ้ยหลายล้านอยู่เลยนี่
เบิด ครับเบิดหลายครับเบิดหลาย แห่งานแรกวันที่26ครับติดตามกันได้ครับผม26นี้ครับ สามารถดับได้ครับบางเทิงนี่ยังผสมบูรณ์ครับ เตรียมความพร้อม สังเกตครับล่อ
มียังไงอยู่บ้านไปเอาดึงเอานะ
พบกันนะครับตู้เสียงกลางครับเสียงกลาง
มันอันได้
เสียงกลาง
ขนาดอันความสูงของรถมัน ที่ความลงก้อนเลยวัด
ความสูงอันต้นอันนี้บ่ครับหมายถึงว่าอันนี้
สวยครับสวยสวยสวย
ก็ประมาณโอ้ผมบ่ทันวัดแต่ว่า
เขาเคยไปเที่ยวแล้ว แค่เป็นปีบ่
ซ้ำนี่ครับ
อุ้ยโมแมนสูงกว่า
โอ้ยสิว่าซ้ำเอวนี่ว่า
ฮัลโหลครับ
อีปีนี่มั้ง
เมียนประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นนะ110
ซ้ำเบิด
110 120นะ
เขาเรียกแข่งขึ้นแล้ว
แม่นเพราะว่าจะเฮ็ดดาแล้วก็ขับ อาจารย์ถอดเอาสองชุดยังเอาหยัดเขาใส่ รถ ใส่อันกระบะหกล้อ
พอรถเพิ่นยาวอยู่เลยครับ
แต่ว่าถ้าแม่นเพิ่นให้ถอดฝาถ่ายแล้วไข่อยู่
ครับ นะครับมาดูฮอนครับฮอนใส่ของตัว E ครับตัว E ครับ ครับ
ฝาถ่าย เพิ่นถอดได้
นี่ครับฮอน ตัว A ครับผม6ตัว
แต่ว่าล่อง ขึ้นเบิ่งแล้ว
สวยๆครับ จังแล้วผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งไหมครับผม